ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอ ในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ เรื่องภาพตัดกรวย เรื่องวงกลมและวงรีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ค่ะ เรื่องแรกนะคะ คือวงกลม วงกลมคือเซตของจุดทั้งหมดในระนาบที่ห่างจากจุดจุดหนึ่ง ซึ่งตรึงอยู่กับที่เป็นระยะทางคงตัวค่ะ จุดที่ตรึงอยู่กับที่นี้นะคะ เรียกว่าจุดศูนย์กลาง และส่วนของเส้นตรงที่มีจุดศูนย์กลาง และจุดบนวงกลมเป็นจุดปลายเรียกว่ารัศมีนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็วงกลมนะคะ ประกอบไปด้วยจุดศูนย์กลางหรือ center เส้นผ่านศูนย์กลางและรัศมี สมการรูปแบบมาตรฐานของวงกลมก็คือ วงเล็บเปิด x ลบ h วงเล็บปิดกำลังสอง บวกด้วยวงเล็บเปิด y ลบ k วงเล็บปิดกำลังสอง เท่ากับ r กำลังสองนะคะ โดยสมการรูปแบบมาตรฐานของวงกลมนะคะ มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ เอช เค ค่ะ ค่ะ มาตัวอย่างแรกของสมการวงกลมเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เขาให้หาจุดศูนย์กลางและรัศมีของวงกลมนั่นเองค่ะ จากโจทย์นะคะ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ สาม x บวก สี่ y บวก หก เท่ากับศูนย์ ซึ่งสมการนี้นะคะ อยู่ในรูปแบบทั่วไปค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องทำให้อยู่ในรูปแบบของกำลังสองสมบูรณ์ นั่นก็คือ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง จากบรรทัดที่สามนะคะ จะสังเกตได้ว่าหน้ากำลังสองก็คือ สอง x ลบสองหน้าหลังคือ สอง คูณกับ x คูณกับ สามส่วนสอง ซึ่งเป็นกำลังสองของ สาม x นั่นเองค่ะ บวกด้วยหลังกำลังสองคือ สามส่วนสองกำลังสอง บวกเข้าเราก็ต้องลบออกด้วยนะคะ ซึ่งลบด้วย สามส่วนสองกำลังสองนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะสามารถทำเป็นอยู่ในรูปแบบกำลังสองสมบูรณ์ได้อยู่ ก็คือ x ลบสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย y กำลังสองบวก สี่ y บวกหก ลบด้วย สามส่วนสองกำลังสองนั่นเองค่ะ เมื่อเราทำสมการคู่หน้าเป็นอยู่ในรูปแบบกำลังสองสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทำรูปหลังให้อยู่ในรูปแบบของกำลังสองสมบูรณ์ด้วยค่ะ นั่นก็คือ y กำลังสองบวก สอง y คูณด้วยสองบวกด้วยสองกำลังสองเมื่อบวกเข้าก็ต้องลบออกนะคะ ก็ลบด้วยสองกำลังสองบวกหกลบด้วยสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองค่ะ โอเคค่ะ คราวนี้เราก็จะได้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะคะ นั่นก็คือ x ลบสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย y บวกสองกำลังสองอ่า ขออภัยค่ะ บวกด้วย y บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วยหกลบด้วยสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วยสองส่วนสองกำลังสองค่ะ เราก็ทำให้อยู่ในรูป เราก็จัดรูปนะคะ ก็จะได้ ก็จะได้สมการก็คือ x ลบสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย y บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ ดังนั้นนะคะจะได้ว่า h เท่ากับสามส่วนสอง k เท่ากับลบสองและรัศมีหรือ r เท่ากับหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะคำตอบนะคะ จุดศูนย์กลางที่คือ เอช เค นะคะ ก็จะเท่ากับสามส่วนสองและสองส่วนรัศมีจะยาวหนึ่งส่วนสองหน่วยนั่นเองค่ะ
ตัวอย่างที่สองนะคะ หาจุดตัดแกน x และจุดตัดแกน y วงกลมที่มีจุดศูนย์กลางที่ลบสาม หก และผ่านจุดหนึ่ง สาม จะตัดแกน x และแกน y ที่จุดใด วิธีทำนะคะ หนึ่ง สร้างสมการวงกลม รูปแบบมาตรฐาน สอง แทน y เท่ากับศูนย์ เพื่อหาจุดตัดแกน x สาม แทน x เท่ากับศูนย์ เพื่อหาจุดตัดแกน y จากโจทย์รู้จุดศูนย์กลางณจุดบนเส้นรอบวง ดังนั้นหารัศมีได้ โดย r คือระยะห่างจากลบสาม หก ถึงหนึ่ง สาม r จะเท่ากับรูทหนึ่งลบลบสามทั้งหมดยกกำลังสองบวกสามลบหกทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับรูทสิบหกบวกเก้าจะได้เป็นรูทยี่สิบห้าดังนั้น r จะเท่ากับห้าค่ะ รู้ r รู้จุดศูนย์กลาง ดังนั้นสามารถสร้างสมการวงกลมได้แล้วค่ะ จากสูตรคือ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ r กำลังสองก็จะได้เป็น x บวกสามทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ลบหกทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับห้ากำลังสองค่ะ แทน y เท่ากับศูนย์จะได้ x บวกสามทั้งหมดยกกำลังสองบวกลบหกทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้านำมาจัดรูปนะคะ ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกหก x บวกเก้าบวกสามสิบหกลบยี่สิบห้าเท่ากับศูนย์ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกหก x บวกยี่สิบเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น x หาค่าไม่ได้นะคะ นั่นคือวงกลมไม่ตัดกับแกน x ค่ะ แทน x เท่ากับศูนย์จะได้ศูนย์บวกสามทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ลบหกทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้าค่ะ ก็จะได้เป็นเก้าบวก y ทั้งหมดยกกำลังสองลบสิบสอง y บวกสามสิบหกลบยี่สิบห้าเท่ากับศูนย์นำมาจัดรูปนะคะ ก็จะได้เป็น y กำลังสองลบสิบสอง y บวกยี่สิบเท่ากับศูนย์ค่ะ แยกตัวประกอบนะคะ ก็จะได้เป็น วงเล็บ y ลบสิบ คูณกับวงเล็บ y ลบสองเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น y จะเท่ากับสองและสิบค่ะ ดังนั้นวงกลมตัดแกน y ที่จุดศูนย์ สอง และศูนย์ สิบค่ะ
ต่อไปนะคะ เรามาอยู่กันในหัวข้อของวงรี วงรีคือเซตของจุดทั้งหมดในระนาบ ซึ่งผลบวกของระยะทางจากจุดใดๆในเซตนั้น ไปยังจุดที่ตรึงอยู่กับที่สองจุด มีค่าคงตัว โดยค่าคงตัวนี้ต้องมากกว่าระยะห่างระหว่างจุด ที่ตรึงอยู่กับที่ทั้งสองจุด เรียกจุดที่ตรึงอยู่กับที่ทั้งสองจุดนี้ว่า โฟกัสของวงรีนั่นเองค่ะ ระยะทางไปยังจุดคงที่สองจุด มีส่วนประกอบสำคัญได้แก่ จุดศูนย์กลาง จุดยอด จุดปลายแกนเอก จุดปลายแกนโท จุดโฟกัส แกนเอกยาว สอง เอ หน่วย และแกนโทยาว สอง บี หน่วย ความเยื้องศูนย์กลาง e เท่ากับ c ส่วน a ค่ะ รูปแบบสมการมาตรฐานนะคะ วงรีแนวนอน x ลบ h ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย a กำลังสอง บวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย b กำลังสอง เท่ากับหนึ่งค่ะ วงรีแนวตั้งนะคะ ก็จะมี x ลบ h ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย b กำลังสอง บวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสอง ส่วน a กำลังสอง เท่ากับหนึ่งค่ะ รูปแบบสมการทั่วไปนะคะ ก็จะมี ax ยกกำลังสอง บวก by ยกกำลังสอง บวก cx บวก dy บวก e เท่ากับศูนย์ค่ะ บทนิยามของวงรีนะคะ ก็จะมี พี เอฟ หนึ่ง บวก พี เอฟ สอง เท่ากับ สอง เอ ค่ะ วงรีนะคะ มีอยู่สองประเภทค่ะ ก็คือ รีนอนและรีตั้งค่ะ ต่อไปเราไปดูองค์ประกอบของวงรีกันค่ะ
ต่อมา องค์ประกอบของวงรี องค์ประกอบของวงรีประกอบด้วย หนึ่ง จุดศูนย์กลาง เอช เค คือจุดกึ่งกลางระหว่างจุดโฟกัสทั้งสอง สอง จุดโฟกัส คือจุดโฟกัสคงที่สองจุดภายในวงรี ซึ่งผลรวมของระยะทางจากจุดใดๆบนวงรีไปยังจุดโฟกัสทั้งสอง มีค่าคงตัว สาม จุดยอด จุดที่แกนเอกตัดกับวงรี สี่ จุดยอดร่วม จุดที่แกนโทตัดกับวงรี ห้า แกนเอก เส้นตรงที่ลากผ่านจุดโฟกัสและจุดยอดทั้งสอง ยาว สอง เอ เป็นแกนที่ยาวที่สุด หก แกนโท เส้นตรงที่ผ่านจุดศูนย์กลางและตั้งฉากกับแกนเอก ยาว สอง บี เป็นแกนที่สั้นกว่า เจ็ด ความเยื้องศูนย์กลาง ค่าที่บอกความรีของวงรี แปด เส้นลาตาเรกตัม คอร์ดที่ผ่านจุดโฟกัสและตั้งฉากกับแกนเอก เรื่องต่อมานะคะคือสมการมาตรฐานและสูตรวงรีที่มีแกนเอกขนานกับแกน x สมการมาตรฐานคือ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองส่วน a กำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง จุดยอด h บวกลบ a k จุดโฟกัส h บวกลบ c k จุดปลายแกนโท h k บวกลบ b ค่ะ ความยาวลาตัสเรกตัม สองบี กำลังสองส่วน a ความยาวแกนเอก สอง เอ ความยาวแกนโท สอง บี ระยะจากจุดศูนย์กลางถึงจุดโฟกัส c เท่ากับ รูท a กำลังสองลบ b กำลังสอง ความเยื้องศูนย์กลาง c ส่วน a สมการมาตรฐานและสูตรวงรีที่มีแกนเอกขนานกับแกน y สมการมาตรฐานคือ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองส่วน b กำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วน a กำลังสองเท่ากับหนึ่ง จุดยอดคือ h k บวกลบ a จุดโฟกัส h k บวกลบ c จุดปลายแกนโท h บวกลบ bk ความยาวลาตัสเรกตัม สอง บี กำลังสองส่วน a ความยาวแกนเอก สอง เอ ความยาวแกนโท สอง บี ระยะจากจุดศูนย์กลางถึงจุดโฟกัส c เท่ากับ รูท a กำลังสองลบ b กำลังสอง ความเยื้องศูนย์กลาง c ส่วน a ค่ะ ต่อมานะคะเราจะลองพามาทำโจทย์ตัวอย่างของสมการวงรีแนวนอนค่ะ ซึ่งข้อนี้นะคะเราจะต้องจัดรูปก่อนเพื่อที่จะได้รู้ว่าวงรีอันนี้เป็นวงรีแนวตั้งหรือเป็นวงรีนอนค่ะ เมื่อเราเราทราบแล้วเราก็จะมาหาส่วนประกอบตามที่โจทย์ได้กำหนดไว้แล้วก็เขียนวงรีค่ะ โดยข้อนี้นะคะเราจะต้องทำการจัดรูปให้ออกมาเป็นรูปของ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองส่วน a กำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่งค่ะ เมื่อเราจัดรูปออกมาได้แล้วนะคะ เราจะหาค่า a b c ค่ะ เสร็จแล้วเราจะหาจุดยอดนะคะ จุดยอดคือ h บวก a k ค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะคือ h ลบ a k ค่ะ ต่อไปหาจุดโฟกัสนะคะ คือ h บวก c k ค่ะ แล้วก็ h h ลบ c k ค่ะ จุดศูนย์กลางนะคะคือ h k ความยาวแกนเอกนะคะคือสองคูณ a ค่ะ ความยาวแกนโทนะคะคือสองคูณ b ค่ะ
แล้วก็หาลาตัสเรกตัมนะคะ สอง บี กำลังสองส่วน a เราก็จะได้ค่าออกมา จากนั้นนะคะเราก็จะทำการพอตจุดนะคะ แล้วก็วาดวงรีตามที่เราได้หาส่วนประกอบมาค่ะ